เด้อกำลังเกียมขึ้นพูหัวโล้นละเด้อ แขวงไชสมบูรณ์เนาะนี่นะ
กี่อย่าง
เอ
Pany YANG ได้นี่นะ
อ ล้นแท้ล้นว่าบ่มีต้นไม้จักต้นเลย ไผ่มักซองพูหัวโล้นละเกียมไว้เน้อไปบอกสร้างตัดให้เน้อ <coughs> อืม ถ้าไผ่ยากมาพูหัวโล้นแนะนำมาช่วงฝุ่นนี้เด้อ
อยู่ตอนต้นน้ำมัน
หนึ่งผจญภัยสอง อ่าหญ้าเขียวอุดมสมบูรณ์เนาะ
Tàu
ถ้ามายามแล้งหญ้าจะตายเบิดเนี่ยจะบอกคักปันเลย
ตอนนี้จีน่า
nói tàu thì nên chụp cái
เดี๋ยวติดตามไปนำกันพี่น้อง ไลฟ์สดแม่ไลฟ์สดแม่
Là lạp bệ.
โอ้เขาเจ้าเก็บปี้อยู่นี่เด้อ เดี๋ยวฟังจักพันจักพัน ผู้หนึ่งสิบพัน หกคน ผู้หนึ่งสิบพันเนาะอากายบ่ทางนี้พุ่น เที่ยวนี้แม่นเมิดแบบผู้หัวล้น เขาอยากถ่ายรูปอยู่ใส่ก็ได้เนาะ
แม่พูหัวโล้นมาเลยทางก้น
ว่า
ขึ้นไปฮอดใจ
ต้นไม้แม่แล้ว
จอดรถอยู่ใส่
ทางทางขึ้นจอดรถได้บ่อยู่เทิงพุ่น อ๋อ โอเค
Xin nhangไป
<laughs> อยากมองมาให้ลุยให้ลุยแต่อยากมอง
กรุณาใส่เกียร์ต่ำ
เจ้าของยังมองเลย
เจ้าของอยากมองเทีย
ใส่เกียร์ตามได้สุด
ยูสโลเกีย
โอ้โห
คนหนึ่งสาวห้าเอ้ยคนหนึ่งสิบพันกีบ มือหนึ่งประมาณ โอ้ฮอดอยู่บ่เนาะห้าสิบคนร้อยคนเนาะ ร้อยสองร้อยเนาะ โอ้ข้าเจ้าก็ปูทางดีอยู่นะดีนะ
Pany YANG แล้วนี่นะ
อ่า
แต่เราจะ มัวลงถึงแล้วจินดาวเนี่ย
อ่า
เราจะตั้งตั้งเราอย่างไร
ที่ ที่เชื่อธุรกิจเก็บเจอแต่ไล่เสียภาษีนะ มันจะใช้ หลายว่าเฉพาะท่องเที่ยวเนี่ยอย่าง นี่อาส่วนบุคคล
Chỉ à mua mua xong muốn đông đỏ tài trên nhỏ này à.
อ่า เป็นธรรมชาติธรรมชาติสุดเจ
เลยอีสุ
Lệ ý số tiền bên à.
อุ้ยคุณก็อยู่ที่เจ้าเลยโต๊ะ
ดอก
ก็จะใช้จมูกเราโต๊ะ
我认
Chả mà chỉ
ไปไปหมุนงอเราเชียร์เราท่านเนี่ย
เออ
chỉ chạy lên mà lái ở lăng
เราจะเช็ด
ở lăng chỉ lái
จะให้โดนดึงเจ
cho chia thằng này có lăng à
ไม่กล้าละอี
ไปชิเช็ดได้ยาจีเตาทางตัวมึงเลยชินโตแล้ว
thằng
แล้วเอ็นดัดเตินเจก็ไอ้เพจช่วยตาอุจจาระลี
Cho dây kia ô cha thế à có lần chọn là có phần phần ngoài vậy <laughs> ở lần thì có lần chỉ mua à
ý là tao nghĩ
เดี๋ยวสะสมเทือนละหลายก็เนาะจึงมาซื้อพูหัวโล้นจากลูกหนึ่งเด้อทุกคนเด้อ <laughs> ซื้อลูกหนึ่งเลย เออแล้วแต่ว่าตู้เดี๋ยวจะสนอนเนอะชินเดเจเต้นนอจะอย่ามัวหาอาหารเปิ้นลูก
ก็ตูหมอเดีย
đấy thế
น้องเจียเยอะ
我也是
Đây cho lúc đây đó rồi.
Luôn đây đó mà ở đây thanh con đó mà
อาชอบไปอ่ะ
ừ pháp bể thôi
นี่ปไปเป๊ะ
anh anh bỏ lòng con mẹ
นี่ไปเป๊ะจะเป็นเจนอะไร
ปตินากาเชลูเชนเดปลูตินากตีเนเขาเชียเกินเน
dạ
ตีนี่มาฮู้กันรอตินอใช่ไหมนี่มารอต่อใช่ไหม
Ra là bây giờ luôn ta chẳng nó bút thì nó tụp thì bây giờ nhóc thì
อืม
hay ta kia kia
เดี๋ยวมา
เสียเสียได้แล้วขอเดีย
โอ้
ทางแคบเอง
anh nhỉ.
อืมทางแคบ